คลิปนี้มีเนื้อหาคำพูดที่ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปทำตามนะครับ ฝากไว้ก่อน
ใครเอาไปทำตาม ตายแน่
ครับสวัสดีผมนะ วันนี้อยู่ผม เอ จี และอยู่กับ เอ็ม จี วันนี้ ผมก็ได้มาทำตามสัญญาก็คือ วันนี้เราจะมาเล่นคู่กัน ทักทายหน่อยสิ
สวัสดีครับผม เอ็ม จี ผมไม่อยากอยู่กับใครในโลกนี้เลย
เออ นั้นมึงก็ไปตายซะ คลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ บางคำพูดก็อย่าเอาไปเลียนแบบแล้วกันนะ โอเค
แล้วคุณอยากซื้อเรือดำน้ำไหม
อันนี้ผมก็มาอยู่กับเกมนี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เล่นเป็นคู่กันเลย ก็หลังจากที่ผมเล่นมาสักพักแล้วก็เล่นคู่ก็จะมาเล่นให้น้องๆดูกันว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับเพื่อนได้จริงๆ อ่ะผมก็ทำตามสัญญา Battle Royale เล่นคู่ไป
คุณใช้ตัวอะไรครับ
พร้อม ก็บิ๊กป้าป๋ายังไงล่ะไอ้น้อง
ลุงตู่ใช่ไหมครับ
พ่อมึงอ่ะ โอ้โห
วันนั้นนะคุณ
พ่อมึงอ่ะ โอ้โห
เรือดำน้ำก็ให้คุณก็ได้นะครับ
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยปิดคลิปเถอะ ตูตู บอกเลย เอาพร้อมสิครับ คุณไม่กดพร้อมแล้วผมจะไปได้ไงคุณก็พร้อมสิ
ผมเอาคุยครับ ผมต้องยิง
เออ แล้วเกมนี้มันก็เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะก่อนที่เราจะเข้าเกมมันจะมีมินิเกมให้เราเล่นกันนะ เออ จะได้ไม่ต้องแก้เบื่อเนาะ โอเค ถ้าเสียงในเกมถ้ามันดังเกินไปนะ ก็ต้องขออภัยด้วย หมายถึงเอฟเฟกต์ของเกมนะ เพราะว่าอันนี้ผมได้ลดลงไปเยอะเลยนะ เขาก็อัปเดตมาดีมากเหมือนกันนะ ก็อัปเดตก็ไม่หยุดไม่หย่อน ก็เริ่มทำหลายอย่าง
พ่อมึง
นี่ก็ครั้งล่าสุดก็อัปเดตมาเพื่อไม่กี่วันนี้มานะ เกมนี้ก็ ถ้าใครสนใจก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะ ผมกะจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ แต่ลืมทุกทีเลย
กวนตีนจังเลย
เรามันจะให้เราเล่นระหว่างรอผู้เล่นเข้ามาครบมา
โอเคไปแล้วครับ
ครบแมตช์แล้วน้องๆ
คุณมันชั่วร้าย
อะไรของคุณ คุณมีสิทธิ์อะไรมากล่าวหาผม เดี๋ยวไปทุ่มด้วยโพเดียมเลย เออ มา อันนี้ผมได้ปิดดนตรีของเกมนี้ไป เพราะแม่งน่ารำคาญเหลือเกิน ร้อนหูด้วย ถ้าใครไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงก็ไปกันเลย ไอ้บอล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  ยิงเลย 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 ฟาร์ม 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 ตามเกมทั่วไปก็ต้องฟาร์มสิครับ รออะไร
โอเค
เฮ้ย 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 อะไรอะ
โอ้
โอ้ย เฮ้ยบิ๊กป้าป๋า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้ยผมตาย ผมตาย ผมตาย ไปชุบผม ไปชุบผม คุณ เอ็ม จี ไปชุบ ชุบ ชุบ ชุบ
ชุบอยู่ครับ
เร็ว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 ต่อต้านมันไปด้วย ต่อต้านมันไปด้วย ต่อต้านพรรคอนาคตใหม่ ยังพวกแกยังไงล่ะ <laughs> โอ้โหเรื่องคุกเรื่องตารางนี่ถนัดนัก
แต่เรื่องเลือดนี่โอ้โห
สัตว์เอ้ย
อย่างน้อยนิดจริงๆ
ถล่มเละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ด้านล่างด้านล่างเห็นตรงแผนที่ปะมันจะไอ้กล่องใหญ่ๆนั้นอะสำคัญ ไปเอาไอ้กล่องใหญ่นั้นมาให้ได้นี่คือภารกิจของเรานะ โอเค แล้วกล่องอะไรมันไปแตกข้างนอกเนี่ยอืมโอเค อัพ skill ตัวบิ๊กปะป่าเนี่ยผมจะบอกว่าทุกคนคงจะรู้ skill ของเขาไปแล้วก็แนะนำให้ใช้อัพ skill พวกติดตัวไว้เยอะๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
รู้สึกว่า
โอ้โหอ๋อมันดันตัวเองเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชื่อกูตกใจสัตว์ยิ่งกว่าเกมผีเนี่ยมาจำสักมันดันตัวเอง แกนะ โอ้โหตกใจเลยอ๋อผู้เล่นเหลือสามคนแล้วนะ สามคู่นะสามคู่ไม่ใช่สามคนนะ
เอาก็เหลือหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าไม่รวมเราจะเหลือสอง บ้ามึงเหลือหนึ่ง
เอาก็เรา
เอาเฮ้ยเขาไม่เอาเขาไม่เอากล่องเอาเอาไปเลย อุ้ยวู้วู้เกินเกินไอปอนเร็วเร็ว
ไม่ใช่
เอาไปเลยไปเอากล่อง
หน้าฉันน่ะ
เชน่ามึงไม่ต้องกลัวมันถึงมันเป็นตัวที่แรงมากๆก็ไม่ต้องไปกลัวเพราะเราก็เป็นบิ๊กปะป่าทั้งสองตัว
มันอยู่นี่
โอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ยมันอยู่นี่ไงมันอยู่นี่ไงมึงจะไปทักมันทำไมนะฮะ อ้าวเฮ้ย ตายแล้วหรอ <laughs> ไอ้ปอนเอ้ยตายแล้ว เอ็ม จี คุณ เอ็ม จี ครับ เฮ้ยบอลบอลฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
วู้
ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจหัดฟาร์มก่อนหัดฟาร์มก่อนโอ้โหอะไรครับคุณ เอ็ม จี ครับอืม คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคุณปวดฟันหรือเปล่าฮะ
เจอผลมาเอา
ทำไมคุณตาย คุณตายบ่อยมาก ไงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมันมาเดี๋ยวเพื่อนมันมา ไปดักไปดักไปดัก เพราะมันมีเพื่อนไม่ได้ เอ้าตายหมอก เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เพื่อนผมก็ ชื่อว่า เอ จี นี่ไง เอ จี ลินครับผม บางคนก็ถามนะชื่อใน YouTube พี่กับชื่อนี้ทำไมมันไม่เหมือนกันวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อะไรครับคุณปอน เป็นไรครับเอ้า
มันไม่ได้ยากลำบากนะ
โอ้ย เอ้า โทษครับคุณอ้ามาเราจะมาเล่นอีกโหมดหนึ่ง
เอ้า
อ่ะไม่เป็นไร เราไปเชิญไปเชิญลองไปเชิญชวนเข้ามาดิ
มีคนคนอื่นมีคนคน
อะไรครับเนี่ยว่างครับอะไรผมไม่เอาพร้อมพร้อมผมพร้อม
หนึ่ง
อ่ะคุณปอนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วอ่ะพร้อมแล้วก็ไปกันเลย มา
ไปยิงพวก
มินิเกมเหมือนเดิมทุก map เลยนะจะมีมินิเกมอย่างนี้อยู่มันจะได้เงินนะ เห็นไหมให้สังเกตไอ้ตรงเนี้ยนะ
เออทำไมมัน
มันจะได้เงินนะมันก็ถือว่ามันก็
อืม
ได้ประโยชน์เหมือนกัน ถ้าเป็นเวอร์ชันออฟไลน์นี่จะไม่มีเงินนะยกเว้นถ้าเราไปเล่นในด่านเอามันก็ยิงยากเหลือเกินเนี่ย
อืม
เออแตกซะหยุดซะ
อืม
เอาเฮ้ยเอามันไปแล้วอะ
เอาไปแล้วเอา
ใน map นี้ก็ปกติก็ฆ่าให้ได้มากที่สุด
เว้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยโหเท่เหมือนกันนะเฮ้ยเดี๋ยว รู้สึกว่าเขาอัปเดตใหม่ ครั้งนี้ก็ ไม่เหมือนกัน
นี่เหรอครับ
มันหมดเทศกาลคริสต์มาสแล้วมันก็เปลี่ยนเนาะปอนเนาะใช่ไหม
มันโอ้แล้ว ใช่ครับ
มัน ตอนตอนนั้นมันยังมีอ่า
อะไร
อะไรนะเทศกาลของอะไรนะ วันคริสต์มาสอยู่เออมันอยู่ในปากแต่พูดไม่ได้โอ้โหมึงก็มากันสี่คนนะสี่คนเยอะสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คนเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จริงจังกันหน่อยทุกคน
อืม สี่คนห้า อ้าว
เอาเฮ้ยอืมศัตรูแม่งไม่เข้ามาบอกเลยบิ๊บป้าป่านี่ อย่ามาดวลกับผมนะ บอกเลยจะฆ่าตายอ่ะ มาครับมาแล้วครับ จังหวะนี้จะเอายังไง
ผมตายไปแล้วครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยคุณช่างกากเหลือเกินนะจะเล่นเกมไหนคุณก็กาก
นี่ไงครับผมยิงเอ็ม
ผมจะบอกว่า
จี ไปแล้ว
ไอ แล้ว Minecraft นี่ผมจะเล่นต่อนะจะเล่นคู่กับเนี่ยแหละ เอ็ม จี คนนี้แหละนะ ก็
ดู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 
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยเออเพิ่งมาพูดเนี่ยนะโอ้โหเจริญมากเลย โอ้โหไม่ก็ตอนนี้ตอนนี้จะเอายังไงเข้าไปบวกมึงจะมีปัญหาเหรอ
ว้าวว้าวว้าว ไม่ไม่ไม่ ผมตายไปแล้วครับ
เอ้ยคุณปอนน่ะคุณปอนไม่ตามเลยวะ
นี่ไง คนนี้คือใคร
อ้าวคนนี้ก็คือท่านนายกยังไงล่ะ
ลุงตู่งั้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเรียกชื่อท่านมากเดี๋ยวท่านเขามา ไอ้นี่มาหาเราอีกโอ้โหจบเลย อ๋อโอ้ยสัตว์เอ้ย
บ้านเราจะโดน
เฮ้ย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 ตัวนี้กลัวตัวนี้กลัวแม่ง damage แรงไอ้กลัวแม่ง damage แรงไอ้โอ้ หายต่อหน้าต่อตากูเลย
แต่แต่แล้ว
อ่าตอนนี้เรายังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังนำเขาอยู่นะ
ชี่
ก็เนื่องจากเอิมทีมเรานี่ก็เป็นทีม แห่ง
ทีมที่ดีนะ
วินาศกรรม
โอ้
โอ้อ้าวเฮ้ยแล้วก็ skill ไม่ติดเนี่ยนะ กด
เอา
กดอ้าวเฮ้ย
แล้วเพื่อน
แล้วมันมาติดตอนนี้เนี่ยนะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ช่ อะไรเลย
เอาเฮ้ยโอ้โหตกใจนะว่าเป็นศัตรู jump scare เอาไปเลยไปเอากล่องนั่นแหละพวกมึง เอาละเอาทางนี้ข้างบนมีสองข้างล่างก็มีสอง โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก อือ
โอ้
โอ้โหอะไรเนี่ยสาดกระสุนอะไรกันตรงนี้อย่ามาตกใส่หัวบ้าน
พัมพะรำพัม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 พะรำพัมพัมพะรำพัมพัมพะรำพัมพัม
แฮ่ พอดีไม่ค่อยมาเท่าไหร่ก็ตามนั้นแหละเอาเฮ้ยเฮ้ยรูปรูปไวไฟ
โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้ไม่ไม่ไม่
จะขาดเน็ต โอ้โหชิบหายละจะขาดเน็ตเน็ต
ยิ้มหายแล้วผมตายแล้วครับ
โอ้โหคุณบอลครับผมยิงลูกกระสุนได้ไม่จำกัดเลยนะเนื่องจากเน็ตหาย เน็ตมันเริ่มรู้สึกว่ามันจะ reboot ค่อนข้างบ่อยนะ
ดีบูท
โอ้โห
ดีบูท
ยิงลูกกระสุนได้ไม่จำกัดอย่างนี้ก็สวยดีไม่ได้โปรนะ นี่ไม่ได้โปรแต่ นั่นแหละเน็ตไม่ดีจริงๆ
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้โอ้
พูดดังๆหน่อยครับพูดดังๆหน่อยครับอืม
โอ้
อืม ผม
โอ
อืม โอ้มึงเดินมาเป็นแถวอย่างนี้มันขบวนพาเหรดหรือเปล่าวะเนี่ย
้
โอ้โหโอ้โหลูกกระสุนนี้แม่ง จะไอ้นี่ไปไหนเนี่ยเอ็กโค เออ ไม่ต้องห่วงผมเฮ้ย เฮ้ยอย่างเท่อะ skill ใครวะสายฟ้า
อ๋อ skill เพื่อนเราไง
เฮ้ย เฮ้ยเท่นะเท่นะ skill สายฟ้าลงทันแบบนี้ก็ต้อง
นี่ไง skill ตัวเนี้ย
ขอบคุณ เฮ้ยเรานำอ่ะเรานำอ่ะเฮ้ยฆ่าอีกห้าตัวฆ่าอีกห้าตัว
โอ้ตัวนี้จะตาย
เฮ้ยผมก็จะตายเหมือนกันครับ ผมไม่ต้องถามคุณปอนละคุณปอนตายไปละ
ดีไงครับมากลับมาแล้ว
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะนำแล้วจะนำแล้ว ผมไม่ต้องนำแล้วก็ ชนะอยู่แล้วครับน้องๆอ่า แบบ อ๋อ อะไรวะเพื่อนแม่งนำวะเฮ้ย โคตรเท่
เพื่อนเพื่อนเป็นกองสุดๆ
ตอนนี้นะมันก็ เล่นได้แมปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า เนื่องจากแม่งเล่นเป็นเวลาโอ้โหตรงนี้สุดยอดจริงๆเลย
อ๋ออุ้ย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  ได้ของมาใหม่แล้ว
อ่ะ ขอรับของก่อนนะครับท่านผู้ชม
ผมก็ขอครับ
นี่นะแรงมันก็เยอะเหมือนตามเคยนะให้กูเดินเก็บอยู่นั่นแหละ
เป็นบิ๊กป้าป่าไหมครับ
อ่ะผมพร้อมแล้ว
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงคนพร้อมแล้ว
คุณเป็นแท้งให้ผมได้ปะล่ะ อ่ะถ้าคุณไม่เป็นแท้งเดี๋ยวผมจะเป็นแท้งให้
งั้นเราก็จะเป็น
อ่ะเดี๋ยวผมเป็นแท้งให้
เชนร่า
เอาเชน่าเชน่าสองตัวมามามา
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะถ้าเราเลือกไอ้ตัวอันตรายสองตัวนี้มันจะเป็นยังไงวะ เฮ้ยไม่ต้องเลือก skill แล้วเอาเหมือนเดิมเลย เออพร้อมดิ
พร้อมแล้วครับ
ใครไม่กดพร้อมไปหัวทิ่มเลย
กูไม่สนใคร
เฮ้ย
ปูปูป้า ปูตูปู
เฮ้ย เฮ้ย
ตูปูตู
อ้าวเฮียชิบหายละ
ประตูปู
เฮ้ย
ปู
อ้าว <laughs> ไม่โดนโอ้อะไรของมึงวะเนี่ย
ประตู
อ้าวเฮ้ยผู้เล่นมาพอดีเลย อยู่ในช่วงกำลังเก็บตังค์อยู่เลย
โอ้ อู้ว้า
เชน่านะผมจะบอกว่า
ว
skill ของมันดีมากก็คือเราต้องชาร์จก่อนแล้วค่อยยิงแต่
ปับปับ ปับปับ
สายผมแล้วก็คือ
ปับปับ
ยิงแม่งไปเลย
พ่อมึง
<laughs>
ตาย
ก่อน
ไม่ต้องชาร์จชาร์จทำไมล่ะชาร์จมันก็จะได้ลูกกระสุนหลายลูกกระสุนแต่เนื่องจาก ผมชอบเล่นแบบ
นี่ไง ชาร์จไหมล่ะ
ยิงแบบอันนั้นอะ
แต่คุณชาร์จไหมล่ะ
เอ้ยชาร์จก่อนชาร์จก่อนมาคู่เวรกรรมของเราละ ปล่อยแม่งมาเลยปล่อยแม่งมาเลยไม่ต้องสนยิงนัดเดียวยิงนัดเดียวก็พอเชนหน้านัดเดียว
ปิว เห็นหน้านัดเดียวตาย
เอาเฮ้ยไอปอนหายป่ะ เอ็ม จี มันหายไปไหนวะ เอ้ย ผมทำไมผมกดไม่ติดเลยวะ
บิ๊กกระเป๋าบิ๊กกระ
บิ๊กป่าเราห้าวเหรอบิ๊กป่าเราห้าวเหรอตัวที่ผม
นี่ไงบิ๊กกระเป๋ามันเข้าบ้าง
อ้าวมันห้าวอ่ะไอไอ ไอไอเลสหรือเปล่าวะ จำไม่ได้ละจำชื่อไม่ได้นะไม่ค่อยเล่นนาน
นี่ไง มันรันกันแบบเนี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 โหดอยู่นะโหดอยู่นะครับพี่น้อง
โอ้ย
โหดอยู่นะครับพี่น้องโหดอยู่นะโหดอยู่นะก็โหดไม่ค่อยเท่าพี่เท่าไหร่อ่ะน้องอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวคอยดูไม่ละจะเป็นรอบสุดท้ายของแก เออไอ้ปอนไอ้ปอนโคออฟโคออฟดิ
ตาย
เข้ามาเข้ามาประคบหน่อยเข้ามาประคบหน่อย
โอเคครับ
เดี๋ยวเข้ามาประคบด้วยเดี๋ยวเข้ามาประคบด้วยรู้สึกว่าฝั่งมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่โหนำนำด้วยนำด้วย โอ้ยหายเลย
หายเหมือนกัน
อะไรครับเนี่ยน้องๆเฮ้ยเราจะให้เขานำเราไปไม่ได้นะเว้ย
ปิ้ว
เอ้ยโหใครยิงอะไรปะนะมันผ่านต่อหน้าต่อตาแสบตาเหลือเกิน
นี่
โอ้ยโอ้โหโอ้ถ้าเข้ามาอย่างนี้ก็สวยดีครับ เฮ้ยเข้าไปว่ะเข้าไปว่ะโอ้โหเดี๋ยวก็จะรอดไอ้สัสเลย
อุ้ย
เออเนี่ยต้องดูของจริงของจริงเข้าไว้ไอ้น้อง พีมันคือของจริงของจริงอ่ะ
ของกินว่ะ
นั่งมองเงินในบัญชีตัวเองแล้วแม่งตลก โอ้โห spoil เพลง โอ้ my god โอ้โอ้ my god โอ
อุ้ย้ อุ้ยอุ้ย
มึงยิงอะไรกันเนี่ยไม่ไม่ดูพี่น้องประชาชนทุกคนเลย
สงสัยเขาชื่อละมุนกัน
นะน้อง
เขาชื่อละมุนกัน ไม่รู้
ไอปอนปอนเดี๋ยวเข้าประคบเลยนะเว้ยเดี๋ยวเข้าประคบเลย
ห้าเจ็ด
เข้าประคบเหมือนตำรวจเลยอะมา มาเข้าประคบเลยเข้าประคบเลยเออ
ดูดูดู
เออ
อืด
โอ้ยแม่งมาแล้วไม่ประคบไม่อะไรทั้งนั้นละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเรากำลังอยู่ในการลำบากโอ้
ตูม
คุณ เอ็ม จี กำลังสู้อย่างเมามัน มาโอ้โหอะไรเนี่ยสโตเอ้ย
เย้
ถ้าแกจะไปสู้ฉันเนี่ยก็ขอให้มันมีฝีมือดีๆหน่อยได้ไหม อืมอืมเดี๋ยวชาร์จเป้าแม่งเลย เดี๋ยวชาร์จเป้าแม่งเลยปั๊มปั๊มปั๊มอืมอืม เออเก็บเก็บอืมเก็บไปแล้วสาม
เก็บจริงเก็บ
เอ้ยสุดยอดไปเลยอะพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้อืออือ
ตี
เออเฮ้ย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 เล่นให้เด็กมันดูหน่อยอาละวาดและคืนชื่อกู เออเอออาละวาดนะครับอืมอืมโอ้
อุ้ยฆ่าอีกสิบเก้าคน
เอา ไม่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 เดี๋ยวเราจะชนะละเดี๋ยวเราจะชนะละเหลืออีกสิบสองสิบวิ มา เล่นให้เด็กมันดูหน่อยปอน ก็อย่ามายุ่งกับผมครับพี่น้องอย่ามายุ่งกับกูเดี๋ยวตายก่อนนั่นไงตายก่อนจบเกมนี้แต่ก็ victory ครับน้องๆ เอ็ม วี พี ด้วยโอ้อะไรครับเนี่ย <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมแล้วก็กดแชร์ให้คนอื่นด้วยใครที่อยากให้ผมทำ อี พี สองบอกได้เลยไอ้สัตว์ กดไลค์ประมาณห้าคนก็พอเดี๋ยวผมจะทำ อี พี สองให้นะ
โอเคครับ
เจอกัน โอ้เจอกัน บ๊ายบายโอ้โหนี่ ยังสวย